สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณแม่บ้านๆเช่นเคยนะคะ วันนี้เช้ามากเลยค่ะ ตีห้ากว่านะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระ พอดีลูก มาจากกรุงเทพเขาอยากไปวัดค่ะ ธรรมดาก็คุณแม่บ้านๆก็ ค่อนข้างไปวัดก็ ไม่ค่อยประจำแต่ว่าก็ไปมั่งค่ะ แต่วันนี้ลูกชายมาจากกรุงเทพ อยากไปวัด ทำบุญก็เลย ทำกับข้าวแต่เช้าเลยค่ะ เพื่อจะไปวัดวันพระกันนะคะ วันนี้คุณแม่มาทำเมนูเอ่อ อ่อม ค่ะ เป็นแบบแกงอ่อมนะคะ มีแฟงอยู่ ลูกหนึ่งแล้วก็เอามะเขือผสมเล็กน้อยนะคะ คือ ผักก็แบบเราผสมผสานกันเป็นแกงอ่อมได้นะคะ แกงอ่อม แกงอ่อมหมูสามชั้น แกงอ่อมแฟง ใส่หมูสามชั้นนะคะ ก็ อ่ามีใบหอมใบ นางรักแล้วก็พริกแกงตัวนี้นะคะ ของลูกชายถุงละสิบบาทเองค่ะ แล้วก็จะใส่พวกเครื่องปรุงเครื่องปรุงอ่านี่ค่ะ เป็นน้ำปลาร้านะคะ ค่ะเดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ เราจะได้เสร็จจะได้ไปวัดกันนะคะ เพื่อนๆ ทำกันเลย นี่นะคะ ขอตั้ง ใส่น้ำประมาณ ใส่ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะขออนุญาตใส่พวกผักลงไปเลยค่ะ ผักเราล้างทำความสะอาดนะคะ เทลงไปเลย ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆมาดูกันต่อค่ะ คุณแม่ก็จะใส่เครื่องเลยนะคะ ใส่พริกแกงตัวนี้นะคะ หอมมาก จะใส่พริกแกงลงไป แกงอ่อมนี่ลักษณะเราจะไม่ค่อยเผ็ดนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปประมาณแค่นี้ ยังเหลือเยอะค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ใส่ หัวหอม ใส่ พริกหยวกหั่น แล้วก็ ใส่ หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ คือเราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ แม่ก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ เต็มหม้อเล็ก แล้วก็คนเลยค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ คุณแม่ก็จะปรุงเครื่องเลยนะคะ ให้เขาเครื่องซึมซับเข้าไปในตัวผัก เพราะว่าน้ำก็ร้อน นี่ค่ะ ใส่ ข้าว อ่า ผงนัวนะคะ นี่ค่ะ ใส่ผงนัวนะคะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลย แกงอ่อมค่ะ ใส่ประมาณนี่ค่ะ สามทัพพี เราใส่ไปก่อนค่ะ คุณแม่สูตรคุณแม่บ้านๆจะแบบว่า ปรุงไปจนถูกทำไปปรุงไปนะคะ เดี๋ยวพอเดือดเดือดปั๊บคุณแม่ก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วใส่ใบผัก เดือดเสร็จ ชิมรสชาติได้ที่ หมาเห่าอะไรเนาะ ยังเช้าอยู่ค่ะ ตีห้ากว่านิดหน่อยค่ะ ตีห้าประมาณตีห้าครึ่ง ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน เหมือนกับแก๊สเรามันจะอ่อนมาก ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะ เดือดพล่านเลย แกงอ่อมแฟง แกงอ่อม หมูสามชั้นใส่แฟงค่ะ ผสมมะเขือนิดหน่อยค่ะ พอผักเราเหลือเสียดาย ผักที่ขายมาไม่หมดค่ะ คุณแม่ก็จะหรี่แก๊สแป๊บหนึ่ง ไม่ให้เขาเดือดเยอะเกินไป นี่นะคะ แกงอ่อมของเรานี่จะ เราต้องการจะให้เขาแบบ เละๆนิดนึงเปื่อยๆแบบเปื่อยๆนิดนึงนะคะ เราก็ทำการ ใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ ข้าวคั่ว ค่ะ แกงอ่อมคุณแม่บ้านๆจะใส่ข้าวคั่วด้วยนะคะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอม ใส่ข้าวคั่ว โอ้โหใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วหอมเลยค่ะ หอมมาก ดูสิคะ หอมค่ะ เขายังไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเปื่อยมันยังไม่ค่อยเละเท่าไหร่เราก็จะเอาไว้เขาอีกสักพักนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ อ่า ไว้สักพักแล้วค่อยมาดูกันต่อค่ะ ค่ะมาดูกันต่อค่ะ อ่าก็เหมือนจะแบบว่า เรียบร้อยเสร็จ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะทำการชิมดูนะคะ ชิมดู ธรรมดาค่ะแม่ครัวเราต้องชิมก่อนค่ะ อืมค่อนข้างจะ จืดนิดนึงนะคะ ก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปอีกนิดนึงนะคะ เติมน้ำปลาร้า นี่ค่ะ เพราะว่าแกงอ่อมประเภทแกงอ่อมนี่เราต้องถึงปลาร้านิดนึงนะคะ ถึงปลาร้านิดนึงอ่า นี่ค่ะแกงอ่อม สไตล์คุณแม่บ้านๆค่ะ แล้วเราก็ จะใส่นี้ลงไปแล้วค่ะ อ่า ต้นหอมนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้นหอม ที่สำคัญ ใบนางรักค่ะ ใบนางรัก นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยใบนางรัก หนึ่งกำนะคะเราจะใส่ลงไปเลยโอ้โห เพื่อนๆ ท่านผู้ชมหอมมากค่ะ กลิ่นหอมอยากจะอ่าทะลุ จอไปเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ อือหือ แกงอ่อม สไตล์คุณแม่บ้านๆค่ะแกงอ่อมหมูสามชั้นใส่แฟงนะคะ แกงอ่อม หมูสามชั้นใส่แฟงค่ะ ผสมมะเขือนิดนึง นี่ค่ะ แกงอ่อมหมูสามชั้นใส่แฟง นี่ค่ะ หอมจังเลยค่ะ ผักเราก็ เละได้ที่ละ ผักเราเละหมูเราก็ นะ ผักเนี่ย ผักชุบชุบชุบเละหมูก็ได้ที่แล้วค่ะ นี่นะคะ แม่ก็จะตัก นี่นะคะ แกงอ่อม หมูสามชั้นใส่แฟงค่ะ ผักรวมมิตร นัวนัว เมนูไปวัดวันพระวันนี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เช่นเคยนะคะ ก็คุณแม่บ้านๆก็ขอฝาก เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ช่องแชมป์พากินนะคะ คุณแม่บ้านๆก็จะอยู่ อยู่ ในช่องแชมป์พากินนะคะ ก็ขอ วิงวอนเพื่อนๆช่วย สนับสนุนคุณแม่บ้านๆ ช่องแชมป์พากินนะคะ ก็ช่วยกดติดตาม ก็ ขอขอบพระคุณนะคะที่ท่านกดติดตามที่ท่าน ดูคุณแม่บ้านๆเป็นประจำก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ด้วยรักและผูกพัน สวัสดีค่ะ